มาค่ะทุกคนคราวนี้ก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศทางขึ้นเขาอยู่ที่ผาเกิ้งอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะคะทุกคนนี่คือทาง โค้งนะคะขึ้นลงหรือว่าทางคล้ายๆเหมือนทางภูทับเบิกเลยนะคะทุกคนเส้นนี้จะมีจุดนี้จุดเดียวเท่านั้นนะคะทุกคนที่เป็นโค้งอันตรายมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะหน้าฝนแบบนี้การขึ้นการลงเขาขึ้นเขาต้องระมัดระวังนะคะตอนขึ้นนี่ก็ยังดีนะคะแต่ตอนลงนี่ระวังแต่เบรกนะคะทุกคนใครเบรกไม่ดีใครเบรกแบบ รถนะคะหรือว่าใครที่ไม่ชำนาญทางก็ระมัดระวังในการเดินทางนะคะโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนี้นะคะฝนก็ตกปล่อยๆนะคะบรรยากาศวันนี้ฝนตกปล่อยๆนะคะ ภาพโทรศัพท์น้องตีเองก็เลยไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะคะต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะเพราะว่าจะเป็น หมอกอายน้ำนะคะหมอกอายน้ำ อาจจะทำให้โทรศัพท์น้องตีไม่ชัดสักเท่าไหร่นะคะ นี่จะเป็นทางขึ้นเขาลงเขาทางไปอำเภอหนองบัวแดงนะคะเส้นทางนี้จะมาจาก ทาง จังหวัดนะคะตัวเมืองชัยภูมิเลยนะคะน้องตีมานะคะจุดนี้ถ้าลงเขาไปนี่ก็จะเป็นอำเภอหนองบัวแดงนะคะไปทางอำเภอหนองบัวแดง ดูนะคะบรรยากาศการขับรถลงเขา ทางโค้งเลยนะคะโค้งแบบโค้งมากโค้งอันตรายเลยนะคะทุกคนนะคะถ้าไม่ชำนาญทางนะคะถ้าไม่ชำนาญทางนี่ คนขึ้นคนลงถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะดูรถ10 ล้อนะคะหายวับไปกับตาเลยนะคะทางนี้ค่ะเป็นทางโค้งนะคะทางโค้งมากๆนะคะอันตรายนะคะใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็ ระมัดระวังก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเส้นทางก็เป็นเส้นทางพูดถึงว่าเส้นทางนี่เป็นเส้นทางลาดยางนะคะเป็นเส้นทางลาดยางที่ สะดวกสบายนะคะแล้วก็เป็นเส้นทางที่ทาง รถนะคะเป็นรถที่เที่ยวนะคะหรือว่า วิ่งค่อนข้างแบบ เยอะนะคะเยอะนะคะเพราะว่าส่วนมาก รถเนี่ยจะน้องตีจะเห็นส่วนมากก็จะเป็นรถปิกอัพแล้วก็รถพ่วงที่บรรทุกสินค้าบรรทุกน้ำมันนะคะทุกคนและส่วนมากก็จะเป็นรถส่วนตัวรถ ผู้คนระหว่างที่จะ ไปอำเภอหนองบัวแดงผ่านไปเกษตรสมบูรณ์อะไรประมาณนี้นะคะสามารถไปได้หลายทางเหมือนกันนะเราจะออกชุมแพมาที่อำเภอหนองบัวแดงเราก็ออกชุมแพได้นะคะจุดนี้จะเป็นจุดชมวิวนะคะอยู่ที่ผาเกิ้งจุดนี้จะมีช่วงหนึ่งนะคะที่เพื่อนว่าเป็น
พี่ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้น้องตีมาถึงจุดชมวิวอยู่ที่ผาเกิ้งแล้วนะคะ ตรงนี้จะเคยมีข่าวมาว่าดินเจือนแล้วเพื่อนก็มาทำเป็นจุดชมวิวตรงนี้นะคะ ที่จะขึ้นกับอำเภอหนองบัวแดงนะคะทุกคนก็ เส้นนี้ถนนเส้นนี้ก็จะตัดผ่านนะคะตัดผ่านเป็นถนนไป เรียกชมวิวแต่จุดนี้จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะทุกคนข้างล่างจะเรียกว่าอะไรอะ
ข้างล่างก็จะเป็นอำเภอหนองบัวแดงนะคะทุกคนนะคะแล้วก็มีหลายๆอำเภอนะซึ่งจุดนี้เราสามารถไปได้หลายทางเนาะออกภูเขียวก็ได้ออก ภูเขียวไปเกษตรสมบูรณ์ออกภูเขียวหรือว่าจะไปชุมแพนะคะ ก็สามารถลัดไปได้หลายทางนะคะวันนี้มีนักท่องเที่ยวมาจอดเซลฟี่ชมวิวจุดนี้นะคะเพราะว่า ก่อนหน้านี้มีการสไลด์ของดินแล้วเพื่อนก็มาแก้ไข ปรับปรุงให้ดูดีดูสวยและดูโดดเด่นนะคะแล้วก็ยังเป็นจุดที่สร้างรายได้ให้ผู้คนแถวนี้นะคะมาขายข้าวขายของให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่มาชมวิวนะชมบรรยากาศวิวดีบรรยากาศสวยมากๆเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะข้างบนก็จะเพิ่นก็จะทำการแก้ไขที่ว่าตรงดินสไลด์นะคะทำใหม่ถนนใหม่หมดนะคะก็เลยเป็นมีจุดพักรถและก็สวยแล้วก็งามมากๆเลยนะคะใครผ่านไปผ่านมานะคะก็สามารถแวะชมวิวได้นะวิวสวยมากเลยนะคะข้างล่างวิวสวยมากๆหรือว่าจะนั่งเล่นชมวิวนะคะ ได้หมดนะคะนี่คือถนนทางขึ้นเขาลงเขาอยู่ที่เมืองไทยในเขตจังหวัดชัยภูมินะคะ โดดเด่นสวยงามนะสะดวกสบายไปมาไม่ต้อง กลัวว่าถนนจะลำบากนะคะถนนทุกเส้นอยู่ที่เมืองไทยนะคะถนนทุกเส้นที่อยู่ที่เมืองไทยจะ เป็นถนนลาดยางไม่ลาดยางก็เป็นคอนกรีตสะดวกสบายมากๆเลยนะคะทางขึ้นเขาลงเขานี่ ก็ถ้าจะพูดถึงว่า อันตรายไหม ก็ถ้าเราขับรถมีสติแล้วก็ด้วยความระมัดระวังก็ไม่อันตรายนะคะเพราะว่าถ้าจะพูดถึงว่าอันตรายนะคะมีอยู่ทุกที่นะคะถ้าเราประมาทนะคะถ้าเราขับรถมีสติระมัดระวังอยู่ตลอดเวลานะคะเราก็ ไม่อันตรายนะคะแต่ว่าช่วงหน้าฝนนี่การขับรถขึ้นเขาลงเขานี่เราก็ต้องระมัดระวังอย่างเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะว่าถนนมันก็ จะลื่นนะคะจะลื่นนะคะอันนี้จะเป็นจุดชมวิวเลยนะคะจะมีร่องระบายน้ำด้วยนะคะเนี่ย นั่งเล่นนั่งพักผ่อนชมวิวเลยทิวทัศน์นะคะข้างๆก็จะเป็นวิวภูเขาอย่างเงี้ยมีอายน้ำอายหมอกข้างล่างก็จะเป็นหมู่บ้านชุมชนทุ่งไร่ทุ่งนาพืชทานการเกษตรของผู้คนหมู่บ้านแถวนี้นะคะ เราสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามและถนนหนทางที่สะดวกสบาย นี่แหละค่ะคือภาพและธรรมชาติความเจริญที่แวดล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของ ป่าไม้ภูเขาและก็ ความสะดวกสบายนะคะทุกคนนี่แหละค่ะแม้กระทั่งสถานที่ท่องเที่ยวจุดท่องเที่ยวจุดเช็คอินต่างๆนะคะตอนนี้น้องตีก็กำลังเดินทางกลับสู่ชัยภูมิออกเพื่อจะไป สู่จัง อำเภอแก้งคอนะคะเนี่ยค่ะเพิ่งเรียกว่าผาเกิ้งก็ตรงนี้แหละค่ะผาเกิ้งนะคะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มุ่งหน้าสู่อำเภอแก้งคอนะคะ ทุกคนโดยผ่าน
ตัวเมืองชัยภูมินะคะ จะไปทางเส้นน้ำตกตาดโตนนะคะ ผ่านหมู่บ้านหลายๆ หมู่บ้าน แล้วก็ออกสู่อำเภอแก้งคร้อกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ผาเกิ้งนะคะ อำเภอหนองบัวแดงเหมือนเดิมนะคะ ก็ตอนนี้ก็กลับกันเลยนะคะ ก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆ นะคะ เพราะว่าจุดนี้วิวจะค่อนข้างแบบฝนตกนะคะ วันนี้นะคะ ฝนตกแบบเป็นฟ้ามืดๆ นะคะ แล้วก็ทำให้ถนนค่อนข้างลื่นหน่อยนะคะ ทุกคนก็ขับรถระมัดระวังกันนะคะ นี่แหละค่ะ ก็มาถึงจุดนี้นะคะ น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด น้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ บ๊ายบายค่ะ